สวัสดีครับ ครับผมก็มาพบกับเซลเอเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ เรามารีวิวรถทำโปรโมชั่นนะครับ ออกรถเพียง 1 บาทนะครับผมที่สาขาร่มเกล้านะครับ นี่คือสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ มีรถ SUV เยอะแยะมากมายนะครับ ผมอาณาจักร SUV อยู่ที่นี่แล้วนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าสุวรรณภูมินะครับ ติดถนนใหญ่เช่นกันนะครับ ผมอยู่ระหว่างซอย 5 กับซอย 7 นะครับผม ผ่านเข้ามาก็จะสังเกตเห็นง่าย ๆเลยนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่า มีรถอะไรกันบ้างที่ จัดโปรโมชั่นนะครับ ผมออกรถเพียง 1 บาทนะครับ นี่ครับผมโอเค อย่างที่เราบอกกันไปแล้วนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ โปรโมชั่นสุดว้าวกับเบคาออโต้นะครับผมทุกสาขานะครับที่เข้าร่วมแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ผมออกรถเพียง 1 บาทเท่านั้นนะครับ ครับผมอย่างที่บอกครับ ลูกค้าต้องเครดิตดีนะครับผมเครดิตดีไม่เคยมีล่าช้านะครับผมหรือเครดิตใสก็มีลุ้นนะครับ ที่จะใช้โปรออกรถ 1 บาทกับเราได้นะครับผม บางรุ่นนะครับ ลูกค้าบางรุ่นบางคันนะครับ ผมที่เราจัดโปรนะครับ ไม่ใช่ทุกคัน ไม่ใช่ทุกเคสนะครับ ที่จะได้โปรโมชั่นออกรถ 1 บาทนะครับ นี่ครับผม Toyota New Fortuner นะครับ มี หลากสีนะครับ นี่ครับผม หรือจะเป็น Legender นะครับ Legender ครับผมถ้าเป็นลูกค้าเครดิตดีนะครับ เครดิตดีเลยสามารถเข้าร่วมแคมเปญกับเราได้ออกรถเพียง 1 บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมนะครับ เบคคาของเราตั้งอยู่ที่ถนนนะครับ ถนนร่มเกล้าสุวรรณภูมินะครับ ระหว่างซอย 5 กับซอย 7 นะครับ อันนี้คือสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ นี่ครับผมสวยงามนะครับ Toyota New Fortuner นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว TRD ขับ 2 ขับ 4 นะครับ เครื่อง 2.8 2.4 นะครับ แต่ตัวนี้ Majesty นะครับ Majesty ไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญนะครับผม Majesty ไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญโปร 1 บาทนะครับผม อันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผม เราไม่ได้มีแค่ Fortune นะครับ ลูกค้าเราไม่ได้มีแค่ Fortune นะครับ ที่เข้าร่วมแคมเปญ1 บาทนะครับ เรายังมี หลากหลายนะครับMU-X นะครับผม หรือจะเป็นปาเจโร่ครับ ตัวนี้ก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นเข้าร่วมแคมเปญเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกไปแล้วไม่ใช่ทุกเคสทุกคันที่จะได้รับโปร1 บาทนะครับนี่รถเข้าใหม่ครับผม รถเข้าใหม่นะครับนิสสัน X-Trail ตัวนี้ขับ4นะครับHonda ครับผม HRV CRV ของเรามีทุกรุ่นทุกแบบนะครับ Camry อันนี้เข้าร่วมแคมเปญนะครับโปรออกรถ1 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่าหาตัวนี้อยู่นะครับเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับ จัดจองกันได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับแนะนำเลยครับ ฟรีนะครับผมออกรถ1 บาทลูกค้า นะครับได้อะไร ฟรีค่าธรรมเนียมสูงถึง 30,000 บาทนะครับฟรีค่าธรรมเนียมนะครับสูงถึง 30,000 บาทนะครับผม ค่าธรรมเนียมฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกอย่างไปเลยครับกำเงินมาบาทเดียวนะครับผมกำเงินมาแค่บาทเดียวนะครับออกรถกับเบคคาออโต้ได้เลยนะครับ แต่ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมโอเคครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็แวะเข้ามาทดลองขับนะครับมาปรึกษาหารือกันได้นะครับผมเรามีเซลล์นะครับ เซลล์พร้อมบริการเยอะแยะมากมายนะครับผม ติดขัดปัญหาอะไรก็แวะเข้ามาคุยกันครับมาทดลองขับมาจัดมาจองกันนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าการออกรถ1 บาทเนี่ยจะอยู่ในลูกค้ากลุ่มใดกันบ้างนะครับบอกก่อนนะครับว่าโปรออกรถ1 บาทเนี่ย ไม่ใช่ทุกคันแล้วอาจจะไม่ได้ทุกเคสนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเราก็จะต้องดูเครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับ ก็คือว่าโปรออกรถ1 บาทของเรานะครับผม ลูกค้าต้องมีเครดิตดีนะครับเครดิตดีนะครับไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอไซค์ผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมต้องผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้านะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้โปรออกรถ1 บาทกันได้นะครับ อันที่สองนะครับลูกค้าประวัติใสก็มีลุ้นที่จะออก โปรลด1 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมาเปิดใจคุยกันนะครับ ส่วน เคสที่3ก็คือแบ็คลีสนะครับผมแบ็คลีสไม่สามารถใช้โปร1 บาทได้นะครับอันนี้ลูกค้าต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบ็คลิสออกรถไม่ได้นะครับแต่แบ็คลิสก็ออกรถได้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของไฟแนนซ์ที่กำหนดนะครับมีเงินดาวน์มีคนค้ำนะครับแบ็คลิสออกรถได้นะครับ เคสที่ไม่หนักหนาสาหัสก็ปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับผมในกรณีแบ็คลิสนะครับแต่ในกรณีที่จัดโปรเครดิตดีนะครับเครดิตดีออกรถ1 บาทมีอะไรกันบ้างครับผม ก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนค่าธรรมเนียมนะครับผมฟรีทุกอย่างเลยนะครับฟรีทุกอย่างเลยลูกค้าจ่ายเงินแค่1 บาทขับรถกลับบ้านไปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทวนกันใหม่นะครับกรณีที่ลูกค้าต้องการโปรใช้เงินออกรถ1 บาทนะครับ1ลูกค้าต้องเครดิตดีนะครับเคยมีผ่อนสินเชื่อนะครับผมผ่อนสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นรถบ้านบัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงไม่เคยมีล่าช้านะครับอันนี้ลูกค้าสามารถที่จะออกรถในราคา1 บาทได้นะครับผม1 บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าจะได้ทุกเคสทุกท่านนะครับผมเราก็ต้องดูเครดิตลูกค้าเป็นหลักด้วยนะครับผม แล้วก็ในกรณีที่2ก็คือลูกค้าไม่เคยมีประวัติการผ่อนชำระอะไรมาเลยนะครับ ไม่เคยมีการผ่อนชำระอะไรมาเลยหรือเรียกกันง่ายๆก็คือเครดิตใสนั่นเอง ก็สามารถนะครับก็สามารถที่จะมีลุ้นที่จะ เข้าร่วมโปรกับเราได้นะครับผม แต่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับไม่ใช่ทุกเคสทุกคนนะครับที่จะออกรถโปร1 บาทได้นะครับผม แต่ถ้าอยากทราบว่าโปรออกรถ1 บาทเนี่ย ใครจะได้นะครับผมใครจะได้ลูกค้าท่านไหนจะได้หรือว่า ลูกค้าท่านใดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเคสของเราเนี่ย นะครับสามารถใช้โปรนี้ได้ไหมก็ให้ทักเข้ามาสอบถามนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามมาปรึกษาหารือมาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับไม่สามารถใช้โปรออกรถ1 บาทได้ก็ใช่ว่าลูกค้าจะออกรถไม่ได้นะครับเราก็ยังมีนะครับยังมี โปรโมชั่นอื่นๆนะครับโปรโมชั่นอื่นๆนะครับที่คอย support ช่วยเหลือ ลูกค้าอยู่นะครับผม อาจจะลดราคาสัก 20,000 นะครับผมลดเป็น น้ำใจนะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือลูกค้าไปตรงนั้นนะครับจากสมมุติว่าลดราคาขายอยู่ที่ 420,000 สมมุตินะครับ ก็อาจจะลดเหลือสัก 400,000 นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกค้าให้ได้รับตรงนั้นไปนะครับผม นิสสัน X-Trail ตัวนี้น่าใช้มากนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมแคมเปญกับเราได้นะครับโปรออกรถ1 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับตัวนี้ตัว New นะครับก็สามารถที่จะใช้โปร1 บาทได้เช่นกันนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับโปร1 บาทลูกค้าไม่สามารถที่จะได้รับทุกคนทุกคันนะครับต้องทุกอย่างต้องขึ้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับถ้าไม่มั่นใจปรึกษาเซลล์ก่อนนะครับผมเรามีทีมงานคอยดูแล support ให้เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดสนใจไม่แน่ใจนะครับอย่างที่บอกไม่แน่ใจ ให้ปรึกษาเซลล์ก่อนนะครับ เซลล์ทุกท่านนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับในการออกรถนะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราก็มาแนะนำรถที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ติดถนนใหญ่เช่นเดิมนะครับผม ที่เบคคาออโต้นะครับเบคคาออโต้นะครับ อย่าจำชื่อผิดนะครับผมจำชื่อผิดไม่ได้ลดโปร1 บาทนะครับโอเคครับวันนี้เซลเอก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเซลเอจะไปแนะนำโปร1 บาทที่สาขาอื่นด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ